ยินดีต้อนรับนะครับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการบานปลายกันอีก episode หนึ่งนะครับ ก็อยู่กับน้องเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมไม่ได้อยู่ประเทศไทยนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ต่างประเทศกันนะครับ นั่นคือประเทศออสเตรเลียครับ วันนี้นะครับคอนเทนต์เราสนุกสนานแน่นอนครับ เพราะว่าวันนี้เราจะไปทดสอบนะครับยางใหม่กันเพิ่งเปิดตัวกันเลยนะครับ ในโลกนี้แล้วก็เพิ่งเปิดตัวในประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับทริปนี้เป็นทริปที่ very exclusive มากๆนะครับ ไม่ได้มีใครที่จะมีโอกาสได้มากันมากมายนักนะครับ ก็ได้รับโอกาสนี้นะครับ ในการทดสอบยางนะครับ เป็นยางอะไรไปดูกันครับ station นี้นะครับจะเป็นการทดสอบการตะกุยของยางนะครับ ก็พื้นที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้ดูนะครับ ก็จะเป็นพื้น mud ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็โหรถเดินปกติเลย อ่าเราเบรก โอเค อันนี้เปียกๆเลยนะครับ พื้นเปียกๆเลยนะครับ เดี๋ยว station ถัดไปนะครับ เราจะไป traction นะครับ Yeah, that's you. Yeah.
And we've got a
Oh my God.
accelerator. Big off round the corner, all nice and slippery. Nice and easy. Over and come around. And away we go.
ก็ยางวันนี้นะครับ หลักๆที่วันนี้เราจะมาทดสอบนะครับ นั่นก็คือยาง BFgoodrich All Terrain เค โอ ทรี เนี่ยครับ ก็ดูจากหมวกโลโก้ของผมได้นะครับ ก็วันนี้จะมาทดสอบยาง All Terrain เค โอ สาม กันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองชื่อ Brisbane นะครับ ก็เอ่อมาทริปนะครับ แล้วก็จะมาทดสอบยางกันที่นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมกันครับว่าอีเวนต์ข้างในเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วก็มีรถอะไรสวยๆบ้าง แล้วก็คุณภาพยางเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมกันครับ แล้ววันนี้ครับเราจะมางานเปิดตัวครับ ยาง BFgoodrich All Terrain เค โอ ทรี โอเคครับ นี่คือ station แรกนะครับ station แรกที่เรามานะครับ ก็ station นี้นะครับจะเป็นการทดสอบการตะกุยของยางนะครับ ก็พื้นที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้ดูนะครับ ก็จะเป็นพื้น mud ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เราจะไปด้วย speed แบบไม่เร็วมากนะครับ เพื่อที่ให้ยางทำงานได้เต็มที่นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไปที่ speed เร็วแบบวิ่งปื้ดไปเลยนะครับ ก็สุดท้ายเราก็จะไม่ได้เห็น performance ของยางเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่า performance มันเป็นยังไงนะครับ อยู่ด้านนอกรถอาจจะได้เห็นมากกว่านะครับ ผมเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูครับ ไปครับ นี่ครับ ขับสองนะครับคันนี้ นี่ครับขับสองนะครับ แล้วไปแบบ speed ช้าๆนะครับ ไม่ได้ไปด้วยความเร็วมากครับ ตะกุยขึ้นมาได้แบบสบายๆนะครับ ขับสองคันนี้ครับ นี่ครับ ตรงนี้ขับสองหมดนะครับ นี่ครับ คันนี้ก็จะเป็นขับสองเหมือนกันครับ นี่ครับ ขับสองครับ ลุยให้ดูเลยครับว่า อ๋อ คันนี้เป็นขับสี่ครับ ขออภัยครับ อันนี้เป็นขับสี่ครับ เนี่ยครับ เราจะไป speed แบบ slow slow ครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปด้วย speed ที่สูงมากนะครับ นี่ครับ นี่คือภาพของ traction แบบแท้จริงครับ นี่ครับทุกคนนะครับก็จะได้ลองนะครับในการที่จะได้ลอง mud นะครับ ลองมาดูตรงนี้ครับ จะเห็นว่ามันคือโคลนแบบโคลนจริงๆ เนี่ยครับ เนี่ยครับ คือโคลนแบบโคลนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้จะได้เห็นชัดเจนว่ามันเป็นยังไงนะครับ จังหวะที่รถวิ่งมาเดี๋ยวดูครับสิ่งหนึ่งที่อยากให้ดูนะครับ ก็อยากให้ดูตรงไหล่ยางด้านหน้านะครับ จะเห็นว่าไหล่ยางด้านหน้าพอจังหวะไม่ได้มีการช่วยสปินนะครับเอ่อก็จะมีโคลนพอสมควรนะครับ อยู่ที่ล้อด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูล้อด้านหลังนะครับ ถ้าดูล้อด้านหลังนะครับ มันจะแทบจะไม่มีโคลนหลงเหลืออยู่แล้วนะครับ มีแค่คราบนะครับ แต่ว่าไม่มีโคลนหนาๆเยอะๆอยู่นะครับ เพราะว่าล้อหลังจะเป็นตัวช่วยในการสปินตัวโคลนออกไปได้นะครับ เนี่ยครับ อันนี้ด้านหลังแทบจะไม่เหลือแล้วนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ จะเห็นว่าเยอะมากครับ เนี่ยครับเนี่ยจะมีเม็ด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 โคลนเต็มไปหมดเลยครับ อันนี้คือเทคโนโลยีนะครับ คอกาเทคโนโลยีนะครับ โอเคครับ อันนี้เราอยู่ในรถเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปลอง station นี้กันนะครับ
โอเค
ตอนนี้เราวิ่งอยู่ขับสี่ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับขับเคลื่อนสี่ล้ออยู่ครับ
โอเคขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เราจะไปแบบไม่ความเร็วไม่เยอะมาก
ใช่เราจะใช้ให้ยางเนี่ยทำงานได้เต็มที่เลยเราจะไม่ใช้
อ่า
ความเร็วหรือว่ารถช่วย
โอเค
เลือกได้เลยครับเอาลายไหน
เอาลายไหนเอาเอาโหดๆหน่อยนะครับซ้ายๆหน่อย เราไปซ้ายๆนิดนึง ไป speed ประมาณนี้ได้ไหมครับ
เบากว่านี้อีกนะครับช้าๆไปเลยครับ
อ๋อนี่ไปช้าๆได้เลยเหรอครับ
ใช่ครับ
นี่ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยนะตอนเนี้ย คือตอนนี้รถไหลแบบ ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยคือไปแบบวิ่งแบบไหลไปเรื่อยๆเลยครับ นี่ไม่ได้แตะคันเร่งเลยนะครับวิ่งแบบเดินเบา โอ้ใช้ได้ฮะ หมุนพวงมาลัยอย่างเดียว โอ้โห
เยี่ยมครับ
โอ้โหดีเกินอ่ะ ข้างหน้ามีขายนะครับเดี๋ยวซื้อกลับกลับบ้านสักชุดนึง
กลับมาเป็นอะไร
เดี๋ยวเราจะไปเส้นทางเดิมนะครับไปเส้นทางเดิมแล้วจะได้ดูความแตกต่าง
เดี๋ยวเราไปจอดตรงกลางได้เลยครับจอดแล้วก็เริ่มสตาร์ท
อ่าโอเค อันนี้ผมขออนุญาตหมุนกล้องนิดนึงตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นขับสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปจอดตรงกลางด้วยนะครับเพื่อจะได้ดูว่า ตอนที่เวลาเรานิ่งๆอยู่บนโคลนจริงๆแล้วเราออกมันออกได้ไหม อันนี้ผมก็ไม่ได้แตะคันเร่งเหมือนกันนะครับ ไม่ได้แตะคันเร่งเลยนะครับ โอ้รถเดินปกติเลยอ่ะ อ่าเราเบรก
ตรงนี้เปียกๆจอดได้เลยครับ
โอเคอันนี้เปียกๆเลยนะครับพื้นเปียกๆเลยนะครับจอดนะครับแล้วเดี๋ยวลองปล่อยคันเร่งดูตอนรถเดินครับ แล้วเดี๋ยวดูครับ ออกปกติเลยอ่ะ ไม่ต้องเติมคันเร่งช่วยไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น
ทางคุณแบรนดอนผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็บอกว่าสมมุติว่าเราไปจอดดูบอล
อืม
อ่าแล้วบังเอิญวันนั้นฝนตกพอดีตอนกลับแล้วโคลนเยอะๆเนี่ยเราสามารถออกจากโคลนได้ไหมโดยที่ไม่มีพื้นที่ให้เราเทคตัว
อืม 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 โอเคครับ ตอนนี้เรา move มาอยู่ที่ station ถัดไปแล้วนะครับ ก็ station นี้นะครับ ก็จะเป็น station Hot Lap นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะได้นั่งนะครับ Ford Ranger Raptor นะครับ แล้วก็ติดยาง เค โอ สาม ครับ ก็จะเป็น Hot Lap แบบวิ่งแบบเต็ม speed หนึ่งรอบนะครับ ก็จะมีหมวกกันน็อกให้ใส่นะครับ แล้วเดี๋ยวก็มาลองดูกันครับว่า เป็นยังไง
ก็ ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ดอกยางเนี่ยเมื่อกี้คุณแบรนดอนเขาอธิบายว่าถ้าเกิดมันอยู่กันแค่เนี้ย เวลามันมันวิ่งไปตามถนนหรือเราเลี้ยวโค้งถูกป่ะมันจะโยไปโยมา แล้วทำให้มันโคลงเคลงและการยึดเกาะเนี่ยมันจะไม่ได้แบบเรียกไงไม่ได้บล็อกแบบที่เราอยากจะได้ นะครับเขาก็เลยดีไซน์ว่าอันเนี้ยส่วนเนี้ยคือส่วนหนึ่งของโมของหน้าของไอ้ไอ้ตัวดอกยางเนี้ย มันก็จะมีการขัดกันล็อกกันไว้แบบนี้เมื่อเวลาที่มันวิ่งไปตามถนนเวลามันล็อกกันเงี้ยมันมั่นคงกว่า นึกออกไหมครับมันไม่ใช่อย่างนี้มันไม่ใช่ไม่ไม่ไปแบบอย่างนี้มันก็จะแบบล็อกกันมั่นคงกว่า ซึ่งโมมันคือหน้าตาแบบนี้เลย ซึ่งอันเนี้ยไอโมชิ้นหนึ่งของโมเนี่ยมันคือชิ้นของอันนี้เลย ให้เราคิดว่าอันเนี้ยเวลามันใส่ลงไปปุ๊บเนี่ยแล้วเวลาหล่อเนี่ยพวกเนี้ยมันก็จะเป็นตัวที่มันล็อกกันอยู่
อ่าโอเคเข้าใจ
ทำให้เราแบบ เรียกว่ามีการยึดเกาะที่ดีมากขึ้นดอกยางโยน้อยลงรถมันก็นิ่งมากขึ้นครับ แล้วก็เรียกว่าการยึดเกาะไม่ว่าจะเป็นพื้นถนนที่เป็น on-road หรือพื้นที่เป็นออฟโรดมันก็จะทำได้ดีกว่า
เดี๋ยว station ถัดไปนะครับ เราจะไป traction นะครับ โอเค just smile to my camera.
Yep, cool.
Okay.
Hey, that's me.
Yeah, that's you.
That's me.
Yeah.
<laughs> And
Oh
that's you.
yeah.
<laughs>
<laughs> Okay.
Okay, all good to go?
Good to go.
Okay, let's do it.
เดี๋ยวเราจะไป
So we're in the Raptor, the K O threes, we got Baja Stone, and we've got a flex flat out accelerator.
Oh my gosh. <laughs>
So getting up all the way across here. Let's see how fast we can go.
Oh. Oh my gosh.
Hard on the K O threes, feel the brakes. Car steers on the gas.
Oh. Oh.
Yo, here we go, round the corner.
Oh my gosh.
Wait for it. And giddy up, and it goes.
Oh.
Now, nice big off-camber corner.
Oh.
Oh, nice and slippery. Balance it in. Wait for it to come around.
Oh.
And away we go.
Oh.
<laughs> Ready?
This is insane.
K O three and beyond.
Yeah. Yeah.
This is insane.
And braking.
Oh, brake again.
And steering.
Oh my god, my god.
Oh my gosh.
Yeah! K O three!
Oh.
Watch out for the tree!
Oh.
Oh, two wheels, ready? Oh,
Oh.
oh,
Oh.
on the bumps! Oh,
Oh.
traction!
Ah. Oh.
K O three's rock!
You have to do this all day?
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Oh. Oh my gosh. Okay, let's have some photo. นี่นะครับ หลังจากเราไปวิ่ง traction กันมาโหดๆเมื่อกี้นะครับ จะเห็นว่าดอกยางเนี่ยแทบจะแบบดีมากๆเลยนะครับ แทบจะแบบว่าไม่มีแบบรอย crack รอยอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ โอ้สุดจริงครับ สุดจริงๆ อันนี้เดี๋ยวเราจะไป station brake กันนะครับ Stop.
Yep. Now full acceleration. Fully go.
Full.
Go.
Full.
Go, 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 go.
Go, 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 go. There is a car there.
And stop. Stop. Brakes. Yeah. Good job.
Oh, okay.
Okay. Up there. Good traction, huh? Yeah.
Yeah, very good. Very, very short, like brake and then eh, when a full brake, is is it like very, very short?
Yeah, full brake. Yes, very short. Very short distance.
Yeah. อันนี้ก็คือเมื่อกี้ที่เราวิ่งอะครับ เราวิ่งบนถนนที่เป็นกรวดนะครับ พอเรามี speed เสร็จแล้วเรากระทืบเบรกสุดๆเนี่ย มันเบรกแบบอยู่เลยอะครับ แบบอยู่เลยอะ We can do it one time, right?
Uh, twice.
Oh, twice. Okay.
Yeah, so we do it on the way back.
อ่าโอเค
Yeah.
เดี๋ยวเราจะได้ลองกันอีกรอบนึงนะครับ ก็จะวิ่งไปออก speed มี speed เหมือนกัน แล้วก็เบรกแบบเต็มที่เหมือนกันนะครับ
Yeah, move up a little bit for me. Just move up a little bit before we go.
โอเค
Move up. Keep going, keep going.
โอเค
A little bit more, a little bit more, a little bit more.
โอเค
Okay.
โอเค
Stop. Ready and go.
โอเค เราออกกันเต็มที่นะครับ ความเร็วประมาณ ตอนนี้ประมาณ หกสิบนะ ครับ
And brakes. Yes, very good. See how short you stopped?
โว
Yeah,
้
very good.
สั้นมาก
Okay, off you go.
เมื่อกี้ความเร็วประมาณสักแบบ หกสิบ โดยประมาณนะครับ แล้วเราก็เบรกแบบเต็มที่นี่ โอ้ ใช้ได้เลยครับ
จังหวะที่เขาลุยผ่านหินมาเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงอาจจะมีหินตำเข้าไปข้างยางหรืออะไรเงี้ยครับลองดูได้เลยแล้วเดี๋ยวสุดท้ายเขาจะมาจอดครับแล้วให้เราดูใกล้ๆได้เอาละครับนี่นะครับก็บอกว่าตั้งแต่มีอีเวนต์มาเนี่ยยางยังไม่รั่วสักเส้นเลยรวมไปถึงแน่นอนมันใช้ในการยึดเกาะด้วยซึ่งถ้าดูลงไปถึงข้างล่างจะเห็นเลยว่ายังไงมันก็ใช้ไอ้ตรงเนี้ยในการที่จะพารถไปไหนมาไหนเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นจุดหนึ่งที่มีความแข็งแรงของยางนะครับอ่าเนี่ยคร่าวๆประมาณนี้แล้วก็ดูแก้มยางก็คือยังสะอาดโล่งไม่ได้ไปโดนบาดไม่มีบาดบวมแตกตามอะไรทั้งนั้นนะครับ
ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ใน station ถัดไปแล้วนะครับผมก็จะเป็น station เกี่ยวกับ toughness ล้วนๆนะครับ ก็ดูที่ความทนทาน ดูที่ความแข็งแรงของยางเป็นหลักนะครับ ก็เดี๋ยว station นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง นี่ครับก็ station นี้นะครับ เมื่อกี้ที่มาลองดูนะครับ ก็นี่นะครับจะเห็นได้ว่ายางเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ หน้าสัมผัสของยางเนี่ย หรือว่าไหล่ยางนะครับ ก็จะใช้แค่ด้านบนเนาะที่มีหินพาดขึ้นไปนะครับ
เรียกว่าไงสถานีนี้เนี่ยเราเห็นแล้วว่าข้างหน้าเนี่ยมีอุปสรรคต่างๆมากมายวิธีการขับในสถานีนี้ครับบอกได้เลยครับยิ่งช้ายิ่งดีเพราะว่าจริงๆแล้วจุดใช่ไหมจุดประสงค์หลักของการที่ไปออฟโรดจริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่การที่บอกว่าเราไปถึงก่อนเพื่อนแต่เราไปถึงโดยที่รถและยางและรวมไปถึงทุกอย่างไม่เสียหายใช่ไหมครับคือพาพาใช่ไหมพาเราจาก A ไป B อ่ะด้วยความปลอดภัยเต็มที่
อันนี้จะเป็นโคลนนะครับ โคลนลึกพอสมควรนะครับ เดี๋ยวลองดูครับว่าเป็นยังไง โอ้โคลนเบรกครับ วิ่งสบายๆเลยเนี่ยครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราลองขึ้นเนินกันอีกทีนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวรอกันก่อนนะว่าเป็นยังไง แต่ว่าจาก feeling ที่ผ่านมาก็รู้สึกว่า ของจริง ของจริงอยู่นี่แหละ เดี๋ยวอันนี้คือผมหันมาหันกล้องมาทางนี้เพื่อให้ดู reaction นะ ปึ๊บเนินที่เราขึ้นเมื่อกี้ครับ ที่ผมบอกว่าไม่มีประเด็นอะไรเลยเราขึ้นกันอีกรอบครับ ถ้าดูจากมุมกล้องด้านเนี้ย จะเห็นมุมกล้องหน้าจะเห็นว่ามัน มันเอ็นมากอ่ะ มันแบบผมว่าสักสี่สิบกว่าองศาได้อ่ะ อ๋อมันไม่ถึงครับ ยี่สิบเอ็ดองศาครับ ยี่สิบเอ็ดองศาที่เราขึ้นเนิน สบายมากไม่มีสลิป แต่คันเร่ง เฉยๆ
Is that everyone, Mark?
แต่คันเร่งเฉยๆ แล้วปล่อยยางทำงาน โอ้ โห
Sorry again, mate? Is that everybody done now?
ของ จริง
Just let me double check the ones that are in the car so I don't come back then.
สุดยอดครับ สุดยอดครับ สุดยอด โอเคครับ ก็เมื่อกี้เราผ่าน station ที่เป็น toughness เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูยางกันนะครับ ว่ายางเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็นี่ครับคือรถหนึ่งคันนะครับที่อยู่กับเรานะครับ นี่ครับคือยางนะครับที่อยู่กับเรานะครับ ก็ดูครับ ไม่มี ไม่มีความเสียหายอะไรเลยที่หน้ายาง แก้มยางไม่มีอะไรทั้งสิ้น ความสวยงามคือเหมือนเดิม ไม่มีอะไรแตกต่าง คือจะบอกว่า เอ็งของจริงอ่ะ คือดีจริงครับ ดีจริงครับ เดี๋ยวให้ดูอีกทีครับ นี่ครับ เนี่ยครับ ไม่มี ไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ถือว่าคุณภาพดีจริงๆนะครับ แล้วก็ความ toughness ของมันเนี่ยก็คือแบบสุดยอดมากๆนะครับ เมื่อกี้เราลุยนะครับ ลุยหินลงไป มีการปีนต่างๆ ไม่มีจังหวะสลิป ไม่มีอะไรที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย สลิป เฮ้ย มีประเด็น เฮ้ย ไม่ครับ นิ่ง เงียบ grip ดีมาก แล้วก็ขึ้นเนิน เมื่อกี้ที่ผมเซอร์ไพรส์สุดคือขึ้นเนินแบบ ยี่สิบ กว่าองศาครับ แล้วยางเปียก ถนนเปียก แต่กลับขึ้นไม่มีสลิป วิ่งล้อหมุนเดินขึ้นไปแบบง่ายๆ ไม่ต้องใช้คันเร่งอะไรยากยากมากมายนะครับ สุดยอดจริงครับ เค โอ สาม
นี่คือลองเส้นเดิมอีกทีนึงเนี่ยครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ใน station ถัดไปนะครับ ก็ station นี้จะเป็น station off-road นะครับ ให้เราได้มีโอกาสลอง บนถนนออฟโรดเล็กๆ น้อยๆ ที่ไม่ได้ลุยมากนะครับ เมื่อกี้เราไปใน station ที่ลุยโหดๆเยอะพอสมควรแล้วนะครับ ก็ถ้าดูจากในกล้องจะเห็นว่าทางตอนนี้ก็ไม่ได้โหดร้ายอะไรเท่าที่เท่าไหร่นักนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน Ford Everest นะครับ ติดยางขอบ สิบแปด นะครับ สองสองห้า หกสิบ สิบแปด All Terrain เค โอ สาม นะครับ Feel หนึ่งที่ สัมผัสได้เลยคือ มันไม่ค่อยมี เขาเรียกว่าอะไร มันไม่ค่อยมีจังหวะที่เรารู้สึกว่ามันเต้น ผมว่ายางวิ่งบนถนนแบบนี้ นิ่งพอสมควรนะครับ มันก็มีจังหวะเต้นบ้างดิ้นบ้างตามสภาพถนนแต่ว่า ภาพรวมแล้วผมว่าโอเค โอเคเลย เดี๋ยวมันก็จะมีพื้นที่ที่ถนนที่แตกต่างกันไปนะครับ เดี๋ยวลองไปดูว่า ว่าสภาพเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอ้ดีดีดีเลยครับ แล้วก็วิ่งเป็น four high นะครับ ไม่ได้ ไม่ได้วิ่งเป็น four low โอเค โอ เค
Yeah, just a little bit.
โอเค thank you.
Just a bit of buffer.
นี่เปิดกระจกอยู่นะเสียงยางแทบไม่มีตีเข้ามาเลยเมื่อกี้
จริงครับ เปิดกระจกอยู่วิ่งก็เงียบมาก เดี๋ยวเราพิสูจน์กันที่ถนนดำกันอีกทีนะครับ ว่าเสียงยางจะเป็นยังไง เดี๋ยวตอนนี้นะครับ เราจะให้เขาช่วยนะครับ ในการลองนะครับ ไปที่ความเร็วสักร้อยหนึ่งนะครับ เราจะได้รู้ว่าเสียงมันเป็นยังไงนะครับ ไปแล้วครับ ตอนนี้วิ่งประมาณร้อยหนึ่งครับ เงียบแฮะ เออผมว่าร้อยหนึ่งเงียบเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อกี้จังหวะเทคมันมีเสียงเครื่อง มันมีทั้งเสียงลม แต่พอเขายกปุ๊บผมว่าเงียบเลยนะ อีกอันนึงเลยที่พอเราวิ่งแล้วเราสังเกตได้ชัดเจนนะครับ มันจะมีพวกตัวหนอนถนนเนาะ แบบ เส้นประตัวหนอนใดๆรับแรงกระแทกแบบดีมากเลยอะไม่ไม่สะเทือนแบบตึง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 ขึ้นมา ดีเลยครับ โอเคครับทุกคนครับ วันนี้ก็ทดสอบยางกันแบบเต็มข้อเต็มระบบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ผ่านมาทั้งหลายมากมายหลาย station นะครับ เดี๋ยวทุก station ก็ได้เห็นประสิทธิภาพ ที่แท้จริงนะครับของยางแบบชัดเจนนะครับ ก็เราได้ลองด้วยตัวเองด้วยเนาะแล้วก็ performance ของยางก็ดีจริงอย่างที่เขาคุยกันไว้นะครับ เพราะฉะนั้นยังไงก็ฝากนะครับ BFGoodrich นะครับ All Terrain KO ทรี นะครับ ก็จะพูดผิดตลอดนะครับ เป็น เค โอ ทู นะครับ แต่ว่าก็ นะครับ สุดท้ายครับ ฝาก BFGoodrich นะครับ All Terrain KO สาม นะครับ หรือว่า เค โอ สาม ไปด้วยนะครับ ยางดีจริงนะครับ แล้วก็ในเมืองไทยก็น่าจะพร้อมขายกันแล้วนะครับ นาทีนี้นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ยังไงก็ฝากช่องนี้ไปด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้นะครับ ได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ไปแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย